บางครั้งคำสัญญาของพระเจ้าจะกินเวลานานมากกว่าจะเกิดขึ้น แต่ขอให้เราแน่ใจว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าสัญญาไว้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life ซึ่งเป็นรายการที่นำพระวจนะของพระเจ้า มาทำความเข้าใจให้กับเรา ไม่เพียงแต่ให้เราเกิดความเข้าใจ แต่จะทำให้เราสามารถนำสิ่งที่เราเรียนรู้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ ผมเสรี หล่อกัณภัย ขอแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า จากพระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 23 ข้อ 10 ถึง 20 ครับ
2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 23 ข้อ 10 ถึง 20
และพระองค์ทรงทำให้โทเฟตที่อยู่ในหุบเขาเบนฮินโนมเสียความศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะไม่มีใครถวายบุตรชายหญิงของตนให้ลุยไฟเป็นเครื่องบูชาต่อพระโมเลกและพระองค์ทรงกำจัดม้าซึ่งบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ได้ถวายแก่ดวงอาทิตย์ที่ตรงทางเข้าพระนิเวศของพระยาเวห์ ข้างห้องนาธานเมเลกข้าราชสำนักซึ่งอยู่ในบริเวณที่โล่งและพระองค์ทรงเผารถรบของดวงอาทิตย์เสียด้วยไฟ และแท่นบูชาบนหลังคาห้องชั้นบนของอาหัสซึ่งบรรดาพระราชาของยูดาห์ได้สร้างไว้ และแท่นบูชาซึ่งมนัสเสได้สร้างไว้ในลานทั้งสองของพระนิเวศของพระยาเวห์ พระราชาทรงรื้อลงมาและหักเสียเป็นชิ้นๆและทรงเหวี่ยงผงคลีของมันลงไปในลำธารขิดโรน และพระราชาทรงทำให้ปูชนียสถานสูงซึ่งอยู่ทางตะวันออกของกรุงเยรูซาเล็มและอยู่ทางใต้ของภูเขาแห่งความพินาศนั้นเสียความศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นซาโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์ได้สร้างไว้สำหรับพระอัฏฐารสสิ่งน่าเกลียดน่าชังของชาวไซดอนและสำหรับพระเคโมสสิ่งน่าเกลียดน่าชังของโมอับ และสำหรับพระมิลโคมสิ่งน่าสะอิดสะเอียนของคนอัมโมน และพระองค์ทรงทุบเสาศักดิ์สิทธิ์เป็นชิ้นๆ และโค่นบรรดาเสาอาเชราลงเสีย แล้วเอากระดูกมนุษย์ถมที่นั้น ยิ่งกว่านั้นอีกแท่นบูชาที่เบธเอลกับปูชนียสถานสูงซึ่งตั้งขึ้นโดยเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วย พระองค์ทรงรื้อแท่นบูชากับปูชนียสถานสูงนั้นลง และทรงเผาปูชนียสถานสูงนั้นแล้วบดให้เป็นผงและพระองค์ทรงเผาเสาอาเชราด้วยและเมื่อโยซียาทรงหันไปทอดพระเนตรอุโมงค์ฝังศพซึ่งอยู่บนภูเขาพระองค์ทรงใช้ให้ไปเอากระดูกออกมาจากอุโมงค์และเผาเสียบนแท่นบูชาและทรงทำให้เสียความศักดิ์สิทธิ์ ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งคนของพระเจ้าผู้ซึ่งป่าวร้องถึงสิ่งเหล่านี้ได้ป่าวร้องไว้ แล้วพระองค์ตรัสว่าอนุสาวรีย์ที่เรามองเห็นข้างโน้นคืออะไร คนเมืองนั้นก็ทูลพระองค์ว่าเป็นอุโมงค์ฝังศพของคนของพระเจ้าผู้มาจากยูดาห์และได้ป่าวร้องถึงสิ่งเหล่านี้ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำต่อแท่นบูชาที่เบธเอล และพระองค์ตรัสว่าให้เขาอยู่ที่นั่นแหละอย่าให้ใครย้ายกระดูกของเขา เขาทั้งหลายจึงทิ้งกระดูกของเขาไว้อย่างนั้นพร้อมกับกระดูกของผู้เผยพระวจนะผู้ออกมาจากสมาเรีย โยสิยาทรงกำจัดนิเวศทั้งสิ้นของปูชนียสถานสูงที่อยู่ในเมืองต่างๆของสมาเรียซึ่งบรรดาพระราชาแห่งอิสราเอลได้ทรงสร้างไว้ทำให้พระยาเวห์กริ้ว พระองค์ทรงทำต่อที่เหล่านั้นเหมือนทุกอย่างที่ทรงทำที่เบธเอล และพระองค์ทรงประหารปุโรหิตทั้งหมดแห่งปูชนียสถานสูงผู้อยู่ที่นั่นข้างแท่นบูชาและทรงเผากระดูกคนบนแท่นเหล่านั้นและพระองค์ก็เสด็จกลับกรุงเยรูซาเล็ม
ความเลวร้ายของการวาดรูปเคารพอย่างหนึ่งในสมัยก่อนที่โยสิยาได้เป็นกษัตริย์เนี่ย ก็คือการถวายบูชายัญ บุตรชายบุตรหญิงของตนเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้ายโดยยอมสละลูกของตัวเองเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างทำให้ลูกของตัวเองตายแล้วตัวเองจะได้อะไรผมก็ไม่แน่ใจ โยสิยาไม่เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่พอใจพระเจ้า โยสิยาจึงได้ทำลายสถานที่ที่คนยูดาห์ใช้ในการบูชายัญลูกของตนเอง อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำในสมัยนั้นก็คือการนับถือดวงอาทิตย์ว่าเป็นเทพเจ้า แล้วก็ใช้ม้าที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์เนี่ยก็อาจจะเป็นรูปปั้นม้านะหรือบางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นม้าจริงๆแต่ม้าเนี่ยมาเกี่ยวข้องอะไรกับการ นมัสการหรือบูชาดวงอาทิตย์ ก็คือในสมัยนั้นเขาเชื่อว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า เทพของดวงอาทิตย์เนี่ยได้ขี่ รถม้านะฮะแล้วก็จาก ซีกโลกหนึ่งไปสู่อีกซีกโลกหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาทำก็เลยปั้นรูปปั้นม้าเนี่ยเพื่อเป็นการยกย่องหรือนมัสการหรืออาจจะมีการ มีม้าจริงๆที่ลากรถจริงๆ คือแต่เช้าเนี่ย เมื่อดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพวกเขาก็จะขี่ม้าหรือมีรถม้าลากจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง กษัตริย์โยสิยา ไม่ทำลายรูปปั้นก็อาจจะได้ ทำลาย ม้าที่ใช้ลากรถม้าในสมัยนั้น ย้อนกลับไปถึงสมัยกษัตริย์โซโลมอน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่ ห่างจากกษัตริย์โยสิยาหลายรุ่นทีเดียว ก็ได้สร้างรูปเคารพของพระต่างด้าวทิ้งไว้มากมายก็กษัตริย์ที่ต่อมาก็ไม่มีใครไปจัดการหรือทำอะไร เพราะคงไม่มีใครกล้าทำลายทิ้งเนื่องจากกษัตริย์โซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ มีชื่อเสียงมากแล้วก็คงใช้ สิ่งมีค่าในการสร้าง แต่โยสิยา เป็นกษัตริย์ที่รุ่นไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วกลับกล้าทำลายสิ่งที่เป็นพระต่างด้าวเหล่านั้นเสีย พระองค์ไม่เพียงทำลายสิ่งที่เป็นรูปเคารพในดินแดนของยูดาห์ แต่ยังได้เดินทางขึ้นไปทางเหนือไปทำลายรูปเคารพที่เบธเอล ในเขตแดนของอาณาจักรเหนือ แล้วก็ เป็นรูปเคารพที่ถูกสร้าง ในสมัยเก่าก่อนเหมือนกันก็คือเยโรอัมซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรเหนือ ก็ได้ สร้างรูปเคารพเพื่อไม่ให้คนอิสราเอลทางเหนือลงมาทางใต้ไม่เพียงเท่านั้นกษัตริย์โยสิยายังเดินทางต่อขึ้นเหนือไปอีกไปยังซามาเรียซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเหนือ และได้ทำลายสิ่งต่างที่นมัสการรูปเคารพแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ โยสิยา ทำคือการทำลายสิ่งที่เป็นรูปเคารพเนี่ยได้ถูกพยากรณ์ไว้ตั้งแต่สมัยที่เยโรอัมเป็นกษัตริย์นะก็เมื่อพูดถึงคำพยากรณ์ในสมัยเยโรอัมซึ่งห่างจากสมัยของโยสิยายาวนานมากเนี่ย ก็จะเห็นว่าคำพยากรณ์บางอย่างเนี่ย ไม่สำเร็จทันทีหรือไม่สำเร็จใน ปีต่อๆมา แต่เราจะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าได้พยากรณ์ไว้แล้วถึงมันจะนานแค่ไหน แต่มันก็จะเกิดขึ้นหรือมันจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ในชีวิตของเราแต่ละคน ก็คาดหวังนะครับว่า จะมีคำสัญญาที่เกิดขึ้น หรือคำสัญญาที่ได้พูดไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยจะเกิดขึ้นในสมัยของเรา หลายคนก็รอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์แล้วก็ยังไม่เห็นเกิดขึ้นมาสักที บางคนก็พูดถึงเราอยู่ในยุคสุดท้าย แล้วก็มีเหตุการณ์ในโลกนี้มากมายแต่ทำไมพระเยซูยังไม่เสด็จกลับมาสักที สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความสงสัยเกิดความไม่มั่นใจ แต่พระธรรมตอนนี้ก็อาจจะเป็นข้อ หนึ่งที่บอกเรารู้ว่าคำสัญญาของพระเจ้าถึงแม้มันจะผ่านมาหลายชั่วอายุคนยังไม่เกิดขึ้น แต่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งเรื่องที่กล่าวถึง โยสิยาทำลายสิ่งที่เป็นรูปเคารพนั้นได้พยากรณ์ตั้งแต่สมัยเยโรอัมแต่กว่าจะมาสำเร็จก็ต้องผ่านมาหลายร้อยปีทีเดียว เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราแน่ใจว่าเมื่อเราได้รับคำสัญญาที่อยู่ในพระนะของพระเจ้า ถึงแม้เรายังไม่เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นในสมัยของเราก็ขอให้เรามั่นใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น หรือพระเจ้าอาจจะเปิดเผยส่วนตัวให้กับเราว่า พระองค์จะช่วยเราให้พ้นจากปัญหาบางอย่าง แล้วเราก็ต้องรอคอยนะครับ แล้วก็ด้วยความเชื่อและด้วยความอดทนสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นแน่นั้นก็อยากจะหนุนใจให้เรามีใจมุ่งมั่น รอคอยด้วยความอดทนที่จะให้คำสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์เป็นพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าอยู่เหนือกาลเวลา เป็นพระเจ้าที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ไม่ได้ถูกเวลาที่จำกัดเหมือนกับข้าพระองค์หลาย และพระองค์ทรงสัญญาหลายอย่างไว้ล่วงหน้าและสิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นจริง ข้าแต่พระเจ้าช่วยข้าพระองค์หลาย ที่เป็นมนุษย์ที่บางครั้งมีความอดทนไม่เพียงพอขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์หลายในการที่จะมีความอดทนรอคอย จนน้ำทัยของพระองค์หรือพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามรายการดีๆของ CGN ซึ่งมีรายการอื่นๆอีกมากมายนะครับท่านไม่เพียงแต่ติดตามท่านยังสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ท่านได้รับทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับนอกจากนั้นท่านยังสามารถมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อและถ้าท่านมีภาระใจเห็นว่ารายการนี้หรือรายการอื่นๆของ CGN มีประโยชน์ท่านสามารถถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อเป็นพระพรให้กับคนอื่นต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกล้าหาญในการแบ่งปันพระชนะเป็นพยานให้กับคนรอบข้างในสังคมไทยที่ยังมีคนจำนวนมากที่ไม่รู้เรื่องราวของพระเจ้าต่อๆไปครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ